สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตวรรณยอดประโคน ตำแหน่งครูกศนตำบล ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็คือ การส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาในด้านงานวิชาการ
ยุคดิจิทัล เป็นยุคที่เทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และมีบทบาทในการสนับสนุน การจัดการศึกษา เปลี่ยนจากการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้า Face to Face ที่จำกัดการเรียนการสอนเฉพาะในห้องเรียน โดยมีผู้สอนเป็นผู้ดูแลและควบคุมห้องเรียน มาเป็นการเรียนแบบออนไลน์ Online Learning ที่ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่ เราจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องดิจิทัล จึงพยายามให้นักศึกษาเข้าร่วมอบรมเวลาที่สกรอำเภอละหานทราย จัดโครงการและกิจกรรมนี้ขึ้นมา และนักศึกษาก็ได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ ทางสกรตำบลตาจง จึงส่งเสริมสนับสนุน ให้นักศึกษาได้มีเวทีให้แสดงความสามารถ จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นายอรรถพล กลนางรอง นักศึกษาสกรตำบลตาจง เข้ารับใบประกาศนียบัตรที่ส่งผลงานเข้าประกวด TikTok Contest ประเภทนักศึกษาเนื่องในวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อ Partnership for Wildlife Conservation จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นางสาวพลอยพันธ์ทศลาและนายอรรถพลกลนางรอง นักศึกษาสกรตำบลตาจง เข้ารับใบประกาศนียบัตรที่ส่งผลงานศิลปะวาดภาพระบายสี โครงการประกวดผลงานศิลปะเยาวชนนานาชาติ ซึ่งจัดทำโดยกองทุนระหว่างประเทศเพื่อสวัสดิการสัตว์ ไอ เอฟ เอ ดับเบิลยู ร่วมกับ ซี ไอ ที อี เอส และ ยู เอ็น ดี พี ประสานความร่วมมือผ่านกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประเทศไทย นางสาววิชุดาศรีโท และนางสาวพลอยพันธ์ทศลา นักศึกษาสกรตำบลตาจง เข้ารับใบประกาศนียบัตรที่ส่งผลงานแข่งขันประกวด การนำเสนอบอร์ดเกม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ศึกษานครราชสีมา
ต้องขอบคุณผู้บริหารที่เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ และก็คอยส่งเสริมสนับสนุน และส่งบุคลากรเข้าอบรม เพื่อที่จะได้นำความรู้มาถ่ายทอดหรือต่อยอดให้กับนักศึกษาครั้งต่อไป ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ที่หากิจกรรมดีๆ และก็หาเวทีให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอบคุณนักศึกษาที่มีความมุ่งมั่นพยายามจนประสบผลสำเร็จ ถึงจะเป็นนักศึกษาส่วนน้อยเท่านั้น แต่ครูก็มีความภาคภูมิใจที่นักศึกษาให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละครั้ง และสามารถนำชื่อเสียงมาสู่ตนเองและก็สถานศึกษา ในฐานะตัวของข้าพเจ้าเองนี้ข้าพเจ้าจะพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และก็ต่อยอดองค์ความรู้นี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ